อ้าวไม่ใช่ฟังเหรอ
เพลงอะไร
วัดสายตาเธอนะคนดี ตัดแว่นร้านนี้ ที่ที่มีแต่แว่นดีดี
พัก พักสายตา
เหรอ
แหมวัดสายตานะคุณดี
เอาละเดี๋ยวจะไม่ได้ฟัง
โดยเฉพาะเพลงแม่ค้าตาคมนะครับผู้ที่จะมาขับร้องนี้ผมควรบอกทีมงานว่าต้องเป็นคนนี้ผมชื่นชอบมากๆเลย
คุณภาพ
ร้องเพลงก็เพราะ เวลาพูดจาฉะฉานชัดถ้อยชัดคำครับคุณเอกราชเก่งทุกทาง
คนละอันแล้วคนละเอกราชแล้ว
ขึ้นขึ้นบ่อยเอกราช
มันคนละคนแล้วนั่นมันเรื่องเล่าเช้านี้กับสรยุทธ์บ้า
ไม่ใช่เหรอ
คนละคนเอกราชที่เขาร้องเพลงนี่ไง กลับมา ทำไม ฉันเข้า ลำโพงเสร็จแล้ว หาดีไว้
เอกราช
เอกราชสุวรรณภูมิ
เมื่อก่อนชื่อเดิมเขาชื่อว่าเอกราชดอนเมือง
ใช่อ่ะ
ตัวข้าวนะครับ พร้อมนะครับปิ่นโคนสามควาย แม่ค้าตาคมเชิญทุกท่านสำหรับรับชมได้นะบัดนี้ครับ
น้อยอย่าง
ด่วนสายบ้าน ใจหลบหน้าตา เรือ
ไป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 ปะ
ที่ซื้อไว้ตอนเย็นนะเนาะบางคนไปถึงบ้านเน่าอะไรมันถูก
ชนบทจริง
เราไม่รู้อะเนาะเห็นถูกเราก็ซื้อไปลูกค้า
ครับสด